เวลาที่เราได้สร้างเพลงอะไรขึ้นมาสักเพลงหนึ่งอะทุกครั้งที่มันแบบเหมือนมันได้ express ตัวเองออกไปผ่านเพลงพวกนั้นอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเออเราสามารถแบบเราอยากจะทำอันเนี้ยไปตลอดชีวิตเลยอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันประทับใจมากเลย นอกจากแบบเขาเขาได้แบบมาแบบชื่นชอบผลงานเราอะไรเงี้ยเขายังแบบชื่นชอบในตัวของแฟนคลับกันและกันอีกแล้วเขาก็ดูแลกันอะไรเงี้ยมันมีความสุขมากๆเลยเขาเป็นคนที่แบบ inspire เราในหลายเรื่องเหมือนกัน แล้วก็ถ้าได้คุยกันก็คงจะแบบได้อะไรแบบแปลกๆมาอะไรเงี้ยร้องเพลงเสียงสูงๆเนี่ยแล้ววันหนึ่งก็มีมีใครไม่รู้มาเคาะประตูที่หน้าบ้านแล้วก็พูดกับแม่บ้านเราว่าที่บ้านมีคนโดนทำร้ายเหรอ <laughs> สวัสดีครับเจฟ ซาเตอร์ครับผมตอนนี้อยู่กับ ELLE Thailand ครับผมวันนี้มาถ่ายคอลัมน์ Personality นะครับผมอยู่ในฉบับของเดือนมกราครับ ตอนนี้คุณอยู่ใน Ask Me Anything with Jeff Satur ครับคือความรู้สึกที่ได้แบบเล่นดนตรี ความรู้สึกที่ได้ร้องเพลงอะไรเงี้ยมันอธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นอะไรแต่มันมีความสุขมากๆแล้วก็เวลาที่เราได้สร้างเพลงอะไรขึ้นมาสักเพลงหนึ่งอะทุกครั้งที่มันแบบเหมือนมันได้ express ตัวเองออกไปผ่านเพลงพวกนั้นอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบได้เล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟังน่าจะเป็นแบบประมาณสองปีที่แล้วนี่เองครับที่เพิ่งแบบมีความรู้สึกว่าแบบเออเราสามารถแบบเราอยากจะทำอันเนี้ยไปตลอดชีวิตเลยอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้มันคือความลังเลความแบบเออเราทำเป็นงานอดิเรกไหมทำเป็นแบบทำทำไปไหมอะไรเงี้ยคือมันมีความลังเลมาตลอดอะไรเงี้ยมันมีแค่แบบปีที่ผ่านมาที่เรารู้สึกว่าเออแบบเราสามารถทำได้เลยอะไรเงี้ยอืมโตชิจาก X Japan ครับผมแล้วก็วินนี่ ฮิวสตันครับอยู่คนละแนวเลยคนละแนวคนหนึ่งไปอ่าแบบ อาร์ แอนด์ บี คนหนึ่งไปร็อกเลยคืออย่างโตชิเนี่ยคือผมแบบเหมือนผมดู X Japan ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็น inspire ในการเล่นดนตรีด้วยแล้วก็ใน X Japan ก็จะมีนักร้องนำที่ชื่อว่าโตชิแล้วเขาแบบเป็นคนที่มีเสียงที่สูงมากๆอะไรเงี้ยซึ่งคือเขาเหมือนเป็นครูของผมอีกทีหนึ่งคือผมฝึกเพลงเขาเยอะมากแล้วก็มันทำให้เราได้ทักษะอะไรมาเยอะมากแล้วก็เติบโตมาจากจากแบบ X Japan แบบหลายๆอย่างมากทั้งเรื่องการเล่นเปียโนเรื่องการเล่นกีตาร์ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนจากอย่างโตชิเนี่ยเขาทำให้เราเขาทำให้เจแบบมีเสียงที่สูงขึ้นเพราะว่าเราฝึกเพลงเขาเพลงเขาสูงมากแล้วพอเหมือนแบบได้มาฝึกวินนี่ฮิวสตันต่ออะไรเงี้ยคือเขาวินนี่ฮิวสตันก็จะมีเทคนิคแบบพวกลูกเอื้อนลูกอะไรเงี้ยซึ่งมาพอผสมกันมันก็เลยกลายเป็นแบบเจฟแบบทุกวันนี้ครับอืมเมื่อก่อนจะชอบฟังเพลงร็อกมากแล้วเราร้องเพลงใช่ไหมร้องเพลงเสียงสูงๆเนี่ยแล้ววันหนึ่งก็มีมีใครไม่รู้มาเคาะประตูที่หน้าบ้านเราก็พูดกับแม่บ้านเราว่าที่บ้านมีคนโดนทำร้ายเหรอ <laughs> เราก็เลยหลังจากนั้นเราก็เลยฟังเป็นเพลงแนวแนวแจ๊สแทนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมีแบบว่าตำรวจบุกมาที่บ้านแล้วก็มาแบบว่ามีคนโดนทำร้ายหรอหรือเปล่าที่บ้านนะ ล่าสุดเลยผมเห็นว่าเหมือนมันมีเขามางานผมแล้วก็ มีแฟนคลับคนหนึ่งทำของหายเป็นตุ๊กตาแล้วแบบสภาพแบบมอมแมมมากอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือน ก็มีแบบแฟนคลับที่เป็นแบบว่าคุณวันเสาร์อีกคนนึงเนี่ยเขาเก็บไปได้แล้วเขาก็ไปซักไปซักให้แบบสะอาดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งคืนเจ้าของแบบประกาศตามหาทั้งนั้นที่มันเป็นแบบตุ๊กตาตัวเล็กๆเองอ่ะเออผมรู้สึกว่ามันประทับใจมากเลยนอกจากแบบเขาเขาได้แบบมาแบบชื่นชอบผลงานเราอะไรเงี้ยเขายังแบบชื่นชอบในตัวของแฟนคลับกันและกันอีกแล้วเขาก็ดูแลกันอะไรเงี้ยมันมีความสุขมากๆเลยอืม โยชิกิจาก X Japan ครับเขาค่อนข้างแต่งตัวแบบเป็น feel feel androgynous ตั้งแต่แบบ โหกี่ปีอะสิบปีที่แล้วอะแบบเกินสิบปีแล้วสิบห้าปีแบบตั้งแต่สมัย X Japan อะไรเงี้ยเขากล้าที่ไว้ผมยาวเขากล้าที่จะแบบแต่งตัวแบบเป็นผู้หญิงขึ้น stage อะไรเงี้ยแบบ ไอดอลจริง ผม cheat ทุกวันเลยมันไม่มี cheat meal เลย cheat ทุกวันเลยเพราะว่าตอนนี้อยู่ในแบบว่าคือความเพิ่มน้ำหนักอะไรเงี้ยแต่ให้เลือกอย่างอย่างคือพิซซ่าทรัฟเฟิลครับ มีความสุขอะไรง่ายๆอย่างเช่นแบบว่าแค่เมื่อกี้ตอนก่อนสัมภาษณ์ก็คือนั่งอยู่ล็อบบี้โรงแรมก็คือนั่งเหม่อ รู้สึกว่ามีความสุขจากการแค่แบบมองเห็นหญ้าที่มันนิ่งๆอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย dark side ก็คือ เป็นคนที่ค่อนข้างเครียดมากๆเวลา ทำเพลงหรือทำงานอะไรสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยจริงจังมากๆโดยที่แบบถ้าอันนี้ไม่ได้ก็คือให้ทำใหม่ไปเรื่อยๆสมมติผมคุมอัดร้องก็คือคุมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้แบบนั้นมาแล้วก็บางทีก็ blame ตัวเองว่าแบบทำทำไมทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะทำยังไงก็ได้ให้มันได้ในแบบนั้นนะต่อให้มันจะแบบผมจะนอนแค่สามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงก็ตามอะไรเงี้ยคือพยายามเป็นคนที่แบบเครียดมากกับเรื่องนี้ครับ พูดจากคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าทุกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันดีเสมออะไรเงี้ยเออแล้วรู้สึกว่า มันจริงนะอย่างที่บอกว่าเหรียญมันมีสองด้านอะไรเงี้ยเราอาจจะอยู่มองเห็นในด้านที่มันแย่อะไรเงี้ยเราลืมพลิกไปดูด้านที่มันมีดีอยู่อะไรเงี้ยแล้วพอเราเจอมันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ เราก็แค่ทำของเราให้เต็มที่อะไรเงี้ยไม่ว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นแย่หรือดีอะไรเงี้ยมันมีด้านดีเสมอจับแค่ตรงนั้นมาแล้วก็เอาไปใช้ต่อในชีวิตก็พออะไรเงี้ยอืม เออ ใครดีอะ บิลลี่ ไอลิชแล้วกันครับผมว่าแบบแนวเพลงที่ฟังมันค่อนข้างใกล้ๆกันแล้วก็เหมือนผมอ่านเนื้อบิลลี่ค่อนข้างเยอะแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบ relate กันเยอะในหลายๆมุมอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบ inspire เราในหลายๆเรื่องเหมือนกัน แล้วก็ถ้าได้คุยกันก็คงจะแบบได้อะไรแบบแปลกๆมาอะไรเงี้ยเออแล้วก็ดูเหมือนเขาจะเป็น introvert แบบขั้นสุดอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็ผมก็มีในมุมนั้นที่มันสุดมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยคงน่าจะน่าจะคุยกันรู้เรื่อง จดจำว่าผมเป็นคนที่ทำงานแบบนี้แบบที่เป็นแบบเจฟ ซาเตอร์แบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานอะไรก็ตามทุกอย่างในโลกนี้คือมันคือแบบที่เป็นผมจดจำผมว่า เป็นคนที่มีความสุขในทุกวัน enjoy การทำงานทุกอย่างแล้วก็ซื่อสัตย์ในผลงานของตัวเองครับ ไงก็ฝากติดตามเพลงที่ผม จะปล่อยในวันนั้นก็คือซิงเกิลหกนะครับผมไงฝากซิงเกิลหกผมด้วย ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรในวันที่ถ่ายนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผม แล้วก็ฝากติดตาม เจฟ ซาเตอร์ในทุกๆ media ครับผม ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไอ จี Twitter ต่างๆนะฮะยังไงก็ฝากด้วยครับ
โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก